ให้ร่ำรวยทุกทาง คิดเศรษฐกิจทุกทาง ถ้ากระเป๋าหลังกระเป๋าหน้าให้ไหลมาเทินเงินทอง เทินเงินทองไหลมากองมาทาง ข้าก็ไม่มองมาทางพระ ทางถีเป็นแต่การังเต่ามันใหญ่ไม่เท่าดอกรังไก่ จะทำมาค้าขายร่ำรวยอย่างอลังการ ให้คุณแม่ละเอียดมีเงินรุ่งกระเป๋าถุง ให้มีเงินล้านกิจการลอยดิน ให้เห็นแต่เงิน เลย
เจ้าภาพดอกเนอเจ้าผ่อน หมอเพลงจะให้พรดอกนาคุณย่าเอ๋ย คุณละเอียดและครอบครัวที่เป็นเจ้าภาพ ให้มีอยู่มีกิน มีสินมีทรัพย์ ทั้งเจ้าภูมิเจ้าเพศ เป็นเจ้าเหตุเจ้าคน
ชัยยะ ชัยชัยยะ
เลี้ยงเป็ดผูกไข่เล่นไพ่ ทางไหนก็ไหว้คุณย่าให้สุขใจไปทุกคนนะ ใจไปทุกคน เปรียบเหมือนผึ้งบินชนนะ เป็นพุทธพร ให้เป็นคนดื้อคนรั้น เป็นคนสั่งคนลา มากราบกรานวิญญาณคุณย่า ให้มีแต่ชนคนรัก เย็บสักยันต์ยังทันผ่าน ยกศาลายังทันพัด ให้เป็นเศรษฐี เพราะมีคุณย่าลงมาประทาน
แลนะลงมาแลนะย่าเอ๋ย ประทานพร ครอบครัวคุณละเอียด ปลัดถิ่นพะเนาก็ขอให้พ้นทุกข์แล้วมีสุขถาวร ได้ทั้งพวกทั้งพ้อง ได้ทั้งน้องทั้งพี่ ตรงไหนก็มีเงินละบาท เงินละบาท เงินดอลลาร์กราบย่า ขอพรให้งานเดินเงินดีผม เดินเงินละดีให้สุข ที่เรื่องเงินดาเนื้อไม่ให้เงินละดาเนื้อ เงินละเดยจับหัวน้อยแน่นอกไม่แน่นอกแน่ในวันนี้คุณละเอียด คิดถึงย่าโมไอ้อย่างหลายเพลงเลยจัดมาว่าให้อย่างดีแท้แน่แนว ไม่มีคนละบอกคนเล่า คุณละเอียดก็จัดมาถวายให้ย่านี่ทั้งเก้า นอคนแล้วให้ดวงประเสริฐเลิศลอย อย่าต่ำกว่าคน